สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเลมอนฟารมค่ะ อันนี้ก็ขออนุญาตน้องๆแล้วนะคะ เราก็ขอถ่ายทำแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะจ๊ะ เลมอนฟารมอยู่ในปั้มบางจากค่ะ เราก็กลับมาครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสเข้าไปดู แล้วก็ซื้อ ของที่เราต้องการนะคะ ที่นี่มีสินค้าหลากหลายทุกชนิดเลยจ้า เป็นออร์แกนิกล้วนๆเลยค่ะ 100% ล้วนๆเลย มีตั้งแต่อาหาร กาแฟทุกอย่างเลยจ้ะ นม หรือว่าพืชผักต่างๆ และขนมที่เป็นขนมโบราณ ขนมไทย คืออยากบอกว่าเข้าไปชมเลยค่ะ มีเยอะมาก แล้วก็ล้วนแต่เป็นออร์แกนิก ถ้าท่านใดที่สนใจในเรื่องของออร์แกนิกนะคะ แม้กระทั่งอาหารที่เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ หรือว่าขนมปังต่างๆ นี่ก็ออร์แกนิกทั้งหมดเลยค่ะ เราก็เข้าไปหาสิ่งหนึ่งที่หายากมากนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เราชอบมากเลยมีขนมไทยเยอะมากเลยจะเป็นอะไรที่เราชอบมากๆ และเป็นเวลาได้ทานเราซื้อมาทานด้วยนะคะ ก็เป็นขนมไทยที่ได้รสชาติว่า ขนมไทยแท้ๆจริงๆเลยค่ะ ขนมชั้นหรือว่าเป็นวุ้นต่างๆ ขนมที่เราหากินยากๆอะค่ะ ที่นี่มีเกือบทุกชนิดเลยจ้ะ ต้องเข้าไปชมจ้ะ เราก็ดูแทบไม่หมด เราจำไม่หมดนะคะ เราก็ถ่ายทำมาให้ดูเพียงตัวอย่างค่ะ น้องๆก็บริการดีมากๆเลยจ้า ถ้าหน้าผลไม้ต่างๆในตามฤดูกาลเขาก็มีผลไม้ต่างๆมาจำหน่ายด้วยนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะย่อมเยา อันนี้เป็นขนมจีนนะจ้าเนี่ย พอดีว่าเรากินไม่ไหวจริงๆ เราอยากชิมมากเลย เราก็ได้ขนมหวานนะคะมา มีหลากหลายชนิดค่ะ ก็พาเพื่อนๆเข้าชมนะจ๊ะ ตรงที่เราไปนี่อยู่บริเวณคลองสอง เลียบถนนรังสิตนครนายกนะจ๊ะ ถ้าขับรถเข้าไปนครนายก ก็จะอยู่ขวามือ ข้ามคลองไปนะคะ ก็อยู่ในปั้มบางจากค่ะ ปั้มบางจากที่อยู่ทางขวามือนะคะ หาไม่ยากค่ะ เครื่องดื่มต่างๆนี่เป็นออร์แกนิกทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ราคาก็ย่อมเยา ที่เราแนะนำนะคะ มะพร้าวน้ำหอมเป็นขวดๆค่ะ สดชื่นมากเลยจ้ะ สำหรับคนที่ชอบดูแลสุขภาพหรือว่าหลายท่านที่อยากลิ้มลอง อาหารไม่ว่าจะเป็นชนิดเครื่องดื่มหรือว่าอาหารต่างๆนะคะ ก็จะมี ให้เราได้เลือกมากมายเลยค่ะ ผักปลอดสาร หรือว่าเนื้อสัตว์ที่ปลอดสารนะคะ อันนี้ก็เป็นวุ้นค่ะ เราก็ได้วุ้นมานะคะ อร่อยมากเลยค่ะ กล่องสุดท้ายเลย รสชาติดีมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นพวก เครื่องดื่ม นานาชนิดหรือว่า มีมากมายนะจ๊ะ เราก็บรรยายไม่หมดนะคะ เราก็ถ่ายภาพมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมจ้ะ ก็แนะนำนะคะสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องของออร์แกนิก ที่แรกเราก็ไม่รู้จ้ะ ก็ ดูในเว็บไซต์นะคะ เขาก็แจ้งว่าอ๋อมีอยู่ที่นี่ เราก็มาตามหา อันนี้เป็นข้าวนะคะ ข้าวสารออร์แกนิกจ้ะ ก็จะบอกไม่หมดนะคะ ก็ดูตามรูปภาพเลยจ้า แล้วก็เข้าไปเลือกได้เลย บรรยากาศเย็นสบายเข้าไปข้างในนะคะ มะพร้าวหรือว่าเครื่องปรุงในการเข้าครัวเนี่ยก็มีครบเลยจ้ะ ก็ผู้คนให้ความสนใจเยอะนะคะ เราเห็นผู้ชมเข้าไป พูดเขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่หลายๆท่านที่สนใจในเรื่องของสุขภาพหรือว่าออร์แกนิก เดี๋ยวนี้ก็หันมาสนใจในเรื่องของสุขภาพกันมากขึ้น เราก็แนะนำที่นี่นะคะ เราก็มาตามหากล้วยผงค่ะ กล้วยน้ำว้าดิบนะคะ เพราะว่าเราก็มีปัญหาในเรื่องของระบบย่อย กระเพาะอาหารหรือว่าในเรื่องของกรดไหลย้อนนั่นนะคะ เราก็มาเจอกล้วยผงนะคะ กล้วยน้ำว้า ดิบผง ซึ่ง เราก็ได้ ได้ซื้อ ต้องขออภัยนะคะ ได้ซื้อไป2ชนิดค่ะ ชนิดที่ผสมขมิ้นชัน แล้วก็ เป็นชนิดที่กล้วยผงล้วนๆนะคะ ก็เอาไป ละลายน้ำอุ่นดื่ม จะดื่ม3เวลาก่อนอาหารก็ได้ค่ะ หรือเราจะดื่มวันละ1ครั้งค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลาดื่ม3เวลาค่ะ <laughs> จะดื่มวันละ1ช้อนชาค่ะ กับน้ำอุ่นนะคะ ก่อนอาหารตอนเช้าจ้ะ ก็จะดีมากๆจ้ะ เพราะว่าเรากินกล้วยดิบก่อนอาหาร ทีนี้เราไปอยู่ต่างประเทศมันไม่มีกล้วยดิบแบบนี้จ้ะ ก็เลยหาซื้อกล้วยผงค่ะ กล้วยผงน้ำว้า กล้วยน้ำว้านะคะ ที่เขาทำเป็นผงดิบ ที่นี่จะมี เครื่องดื่มประเภทชานะคะ เยอะแยะมากมายเลยจ้ะ กาแฟก็มีหลายยี่ห้อหลายชนิดเลยจ้ะ เราก็พยายามถ่ายเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นหลากหลายนะจ๊ะ ผลไม้ที่มาจากต่างประเทศตระกูลเบอร์รี่เนี่ยเยอะมากเลยจ้ะ ก็สามารถต้านอนุมูลอิสระ ก็ดีต่อสุขภาพมากๆจ้า ตอนนี้สุขภาพดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ เราก็ต้องดูแลสุขภาพไปด้วยค่ะ ควบคู่กับการทำงาน เข้าไปภายในนี้สะอาดสะอ้านมากจ้า เขาจัดเป็นระเบียบเป็นหมวดหมู่ ทำให้เราเลือกหาไม่ยากจ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นไข่ไก่นะ ไข่ก็มีไข่ออร์แกนิกทั้งนั้นเลยจ้ะ มีหลายประเภทค่ะ ไข่จะเป็นไข่สด ไข่อะไรนะที่ผู้คนนิยมรับประทาน ไข่เค็มหลายชนิดค่ะ หอมกระเทียมก็มีจ้ะ หอมกระเทียมก็มีอยู่ในร้านนี้เขาก็จะแยกอะจ้ะ มีกระเทียมโทนด้วยนะคะ หลากหลายเลยจ้า เราก็จะให้เพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.